เอาแล้วหลุดนะครับถ่ายรูปเหรอ
ครับ
นี่ครับโอ้โห สุดยอด เย้เย้ โอ้โหท่านผู้ชม ดูดิครับทุกคน สวัสดีครับผม Jord Seaman ครับ นี่ผมอยู่ที่สถานีหมึกศอกนะครับ มากับเพื่อนสองคน นะครับเพิ่งมาถึงนี่ดูเรือนะครับเรือเยอะอ๋อนี่แนะนำก่อนนะครับกัปตันฮุกอิด
ครับสวัสดีครับ
นาหลังฮุกอิดนะครับนี่เรามาอยู่ที่สถานีหมึกศอกด้วยกันนะครับนี่ดูเรือนะครับเรือเยอะนะครับเห็นไหมนะครับตอนนี้ที่อยู่ในสายตาผมด้านหน้านี่ก็3 5 10 10 11 ลำนะครับด้านหลังอีกนี่ด้านหลังอีกมีเรือใดจอดอยู่3ลำ นะครับแล้วก็เรือ นาพลอีกลำหนึ่งนะครับรวมเราก็ตอนนี้น่าจะประมาณ10รวมทั้งหมดก็น่าจะ15ลำนะครับ บรรยากาศยามเช้าก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมมาแนะนำเหยื่อหมึกกันหน่อยนะครับเหยื่อหมึกศอกเนี่ยหน้าตาตัวล่างจะเป็นอย่างนี้ ตัวบนก็เนี่ยเป็นเหยื่อของ เหยื่อจุ๊บเหยื่อจุ๊บเขาเรียกเหยื่อจุ๊บตอนนี้ 8:20 นะครับขอมื้อเช้าซะหน่อยผมยังไม่ได้กินอะไรเลยออกมาตั้งแต่ตี 4นะครับตี 4ถึงท่าเรือก็6 โมงเช้านะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ใครเอ่ยมองไม่ชัด ครับ เจ้าเลยได้มั่งยังครับ อ๋อมาถึงเดี๋ยวรอน้ำขึ้นนะตอนนี้น้ำลงเชี่ยว ครับ มาเพื่อนฝูงทักทายมองไกลๆก็ไม่ค่อยเห็นไม่ชัดนะครับอย่างที่บอกแล้วเรามันแก่เลี้ยวแก่เลี้ยว <laughs> มากันทีเนี่ยครับผมขอมื้อเช้าหน่อยเดี๋ยวกินมื้อเช้าง่ายๆหน่อย ลูกชายก็ซื้อมาฝากตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ก็จะกินกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาจัดให้ดู มื้อเช้าง่ายๆมีนี่ มีซอยซอสวาซาบิแล้วก็ขิงดองอยู่ในนี้เซตเดียวกันนะครับราดไปเลยนะครับ นี่ครับราดไปเลย ขิงดองนะครับ ขิงดองใส่ไปเลย โอเควาซาบิอันนี้ แต่ทุกคนก็กินหมดแล้วผมกินทีหลังคนเดียวนะครับ
ใหญ่เขาทิ้งสมอนี่เรือไขวุฒิยืนคุยกัน
มีซุปด้วยนะ ครับ หมึกศอก เนี่ยกัปตันฮุกแพ้มันต้องสอกลอกและปิดตาข้างหนึ่ง
ปิดตาข้างครับแล้วส่อง ไม่
นี่ครับ
ก็ไม่กินนะข้างนอก
ไม่กินยาไม่กินเราก็เข้าในเหมือนเดิมของจริงนะเนี่ยของกัปตันฮุ
เอาไว้ส่องว่ามันกินอยู่ตรงไหนเราก็ต้องไป
กอิดนะ ส่องรูวะครับ
ใช่ส่องดูครับ เดี๋ยวเผื่อ
<laughs> ส่องรูไม่ใช่ส่องดูนะ
เขาทำอะไรกันเงี้ยฮะ
อ๋อ ของเล่นของเล่น ไปเราขึ้นกันไปใหม่ ดูนะครับเรือเยอะมากนะครับ รอบๆเรือลำผมเนี่ยนะครับมีแต่เรือสปีดโบ๊ทนะครับ พักรอแล้วรอน้ำขยับ เป็นไงพี่ลัง สัมภาษณ์หน่อยวันนี้
วันนี้ก็ทำใจก่อนครับตอนนี้เหมือนยังไม่ได้น้ำ
ทำใจ จะไม่ได้ <laughs> เอาสักขวดก่อน
มาถึงมันน้ำมันลงอยู่ครับ
ตัวยังไม่ได้น้ำ
ครับน้ำครับ
รอครับรอ
ไป
ตอนนี้ก็ลอยลำรอ
ไม่รวยก็แห้ว
นะ
ไม่รวยก็แห้ว
<laughs> สามลำนะครับ หลังเราอีกสองลำสามลำครับ แล้วก็ด้านนี้ส่วนเพื่อนผมวันนี้ไปเฝ้าพระอินทร์ไปแล้วครับ นะ ยังไงครับ ที่นอนก็นอนไป ที่ตกหมึกก็ตกไป มาแล้วครับตัวยาวๆนี่ โชว์มาหน่อยสิ โชว์มาหน่อย เอามาใส่ถังเลยเดินมา เดินมา เริ่มละน้ำเริ่มขยับหมึกก็เริ่มจับนะครับ มีการสัมผัสการแตะกันนะครับตอนนี้จะย้ายเป็นสายสมอ ตอนนี้เรือเยอะมากมีการแตะการเบียดกันนิดหน่อย ก็ มีความรักเกิดขึ้น
ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ไม่รู้
<laughs> อย่าเพิ่งสตาร์ทเครื่องนะ เดินได้แล้ว เดินไปเรื่อยๆห้ามวิ่งนะ เดิมเหรอ สายย้อนเหรอ มาลูกมา ว้าว ว้าว ได้นี่พี่ลัง ไม่ได้โม้นะครับเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยไม่ได้โม้นะครับโอ้ยขอจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บอยู่หน่อย อี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดแขนด้วยเอาแล้วหลุดนะครับถ่ายรูปเหรอ
ครับ
นี่ มาแล้วครับนี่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  โอ้แจ่มเลยมาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปล่อยมือมันโอเคไปได้ โอ้นี่ <laughs> ถือหน่อยถือหน่อย
ได้อีกตัวลอยฟรีเลย
ถือหน่อยเดี๋ยวส่งมาส่งมา
นี่ครับ
พี่หลังวันนี้พี่จะทำให้ได้เหมือนกับไทยก่อน ตัวเมียนะครับไข่แต่เมื่อกี้ที่เราได้สองตัวนะเปิดฝาหน่อยพี่หลัง เปิดฝาหน่อย โอเค
มันก็บอกสู้ๆอย่างนี้แต่เปล่าอันเนี้ยควางครับควาง <laughs> ก็เตรียมนะ
ที่มันก็เริ่มแคบท้ายเรือตอนนี้เรามาทางนี้หน่อยดิ คลื่นแรงน้ำก็แรงนะครับ ลมก็แรง ยกเว้นอย่างเดียวที่ไม่แรงคือ <laughs> Jord Seaman ครับ ลมแรงคลื่นแรง
แต่ยังได้ตัวนะครับ
ที่แรงอย่างเดียวไม่พอคือจอร์จไม่แรงนี่ครับมาแล้วโอ้โห เอาไปอยู่ในฮาเลมนะลูก เรามัวแต่โม้กันด้านหลังอะไม่ได้ตกเหมือนกัน
ติดหนวดเดียวแม่งน้ำแรง
เดียวเหรอ หลุดเลยเอาส่งให้ด้านหลังไปท้ายเรือเลย ไปทั้งสวิงนั่นแหละ
ไป
โชคดีแต่สังกะสีมาบังครับ <laughs> ด้านหลัง
แล้วโดนนี้
ได้มาแต่หนวดครับ
เราต้องทำไงรู้ไหมฮะ
ต้องกินดินั่นแหละกินเลยอร่อยถูกต้อง เดี๋ยววาซาบิหน่อยไหม
เอาละวันนี้ยังถือว่าให้ความสนใจเหยื่อผมนะ
โอ้ยนี่จนได้ฮะเมื่อกี้หนวดตอนนี้ตัวจริงแล้วนะครับ
อ๋อ
<laughs> ดูดิครับเป็นไงบ้าง
เอา จะพอมาใส่
มาด้วยกันตั้งแต่เช้าเนี่ยออกแล้วเนี่ยแต่มากินตอน6
รอดสักที
โมงเย็นนะคิดดูอ่ะ
ฮะเราก็รอครับเรารอจนได้แล้วครับเหมือนเราไปจีบผู้หญิงอ่ะ ใช่ไหมฮะ
ใจเย็นนะใจเย็นๆใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเขาไม่สนใจเราก็ต้องตื้อใช่ไหมครับคุณจอร์จ ก็ต้อง
น่ะตัวนี้ทำเป็น
มาเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วไม่น่าจะใหญ่
อ๋อไข่เค็มไข่เค็ม อะไรครับโอ้ยเต็มกล้องเลย
โอ
นี่เป็นไง้โชว์หน่อยดิ โอเคนะครับ เรียบร้อยมาขึ้นไม่ใช่โอเคนี่อยู่ในมือผมแล้วนะครับ <laughs> เสร็จเรา ไปลงไปอยู่ในฮาเลมลูก ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บนี่หลายตัวแล้วนะครับ
แบตจะหมดครับ
ไม่เป็นไรเอาแบบนี้
ขออีกสักก๊อกหนึ่งอีกสักก๊อกหนึ่ง
สปอกมาแล้วตัวยาวตัวสั้นลุ้นกันหน่อยตัวยาวตัวสั้นครับลุ้นกันหน่อย โอ้ยไข่เว้ยไข่เว้ยไข่นะครับตัวนี้ไข่เห็นนะครับ เห็นนะครับทุกคนเห็นนะครับ อ๋อใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้หน่อยนะครับอ้าวโชว์หน้าหน่อยสิ โอ้ยนี่ไม่เลวเลยครับมานี่อยู่ในมือผมแล้วนะครับเสร็จจอด <laughs> โอ้ยมือขึ้นนะครับมือขึ้น
ตัวนี้มีไซส์นะครับตัวนี้
นี่
ไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ไม่รู้
ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ม้าตีนปลายนะคนตีนปลายนะครับเขาบอกมีไซส์
ไซส์ครับเนี่ยนะครับ
คำว่ามีไซส์นี่คือไซส์อะไรซอกคอป่ะ
คือ ต้นคอตอนนี้เสียวไปหมดแล้วครับ
<laughs> มีไซส์เนี่ยซอกคอเนี่ยโอ้โหมีไซส์บอกมีไซส์นี่ดูดิไซส์ซ้ายหรือขวา
โอ้ย แล้วเราจะรีบอัดรีบปั่นก็ไม่ได้คุณจอร์จลำนี้ผมไม่ได้ยื้อนะ
นี
ผม
่
กลัวมันหนวดขาดกลัวมันอะไรเพราะมันตัวใหญ่ตัวเนี้ยครับเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
นี่ครับตัวมีไซส์
นี่
พวกเล่นในอะไรนะรังปลาหมึกขึ้นมาแล้วครับ
นี่เราขุดบ้านมันขึ้นมาแล้วเห็นป่ะเนี่ยลุงจอร์จ้
เอ ยเอาปล่อยลงไปมีไข่ติดมาด้วยปล่อยลงไปแล้วก็มีไซส์มีไซส์แหมเราว่าลงถึงมันได้ปุ๊บไปแบบ
โอ้โห เห็นไหมผมบอกแล้วมีไซส์
เฮ้ยฮะตัวนี้โอเค ไซส์เลยนี่ไม่ใช่ไซส์ซอกคอแล้ว
โอ้โหตัวนี้สู้ด้วยครับตัวนี้
ของจริงแน่นะ
จริงครับเมื่อกี้เรารื้อบ้านมันมาแล้ว เมื่อกี้มันไปหล
เอ้ยมันโมโหเหรอ
บอยู่เรารื้อหลังคามันก่อนแล้วครับ
ผมเชื่อว่าตัวนี้นะ ตัวผู้
ตัวนี้น่าจะตัวเมียนะลุงจอร์จ
ตัวผู้เหรอมีหนวดเหมือนผมรับรองตัวผู้
โอ้โหอ๋อมีหนวดนะฮะ
แล้วหลังอย่ามาอำผมนะผมนี่รู้
มันมีหางครับตัวนี้ตัวเมียครับลุงจอร์จ
นี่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 ตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้
โอ้โห ตัวผู้ใช่ไหม
ตัวผู้วัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ยดู
อุ้ยแล้วยิงหนวดแล้วหนวดเดียวดูดิ
หนวดเนี่ยโอ้โหยิงหนวดเดียวด้วยเอาปลดมาปลดมา
หนวดเดียว ปลดมาแล้วครับ
ปลดมาเอาส่งใส่มือมาเลย
อ่ะ วิธีดู
นี่
อุ้ยวิธีดูหมึกตัวเมียนะให้ดูที่หาง
ไม่หรอก
ครับหางตรงเนี้ย
ผม ว่าตัวนี้ตัวผู้มีหนวดนี่นี่นี่
ฮะ
นี่นี่นะท่านผู้ชมทุกคนนะนี่นะมีหนวดอย่างเงี้ยยังบอกว่าตัวเมียอย่าไปเชื่อนะหลังนะครับ <laughs> อย่าไปเชื่อ
ใช่ผมจะบอกว่าถ้าเป็นตัวเมียให้ดูที่หาง
โอ้อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้นเดี๋ยว
นะ หางมันจะหางมันจะที
อ๋อหางทีๆด้วยอันแน่นี่ โอ้โหนี่มันเย็นแล้วนะครับผมถอดแว่นถอดหมวกแล้วมันกินเอากินเอาเลย ไอ้ตายเถอะโรบิน มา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 ลูกมามามาแต่พาไปเที่ยวกรุงเทพโอ้โหกรุงเทพศรีวิไลลูกเอ้ย โอ้โหใช้ได้เดี๋ยวนะครับนี่ส่งมาทางนี้หน่อยดิมาใกล้กล้องหน่อยดิ เดี๋ยวนะครับ ยังไงเดี๋ยวดูนะครับตัวนี้ไม่ธรรมดานี่ยาวมาเหมือนกันนะครับ โอ้โหนึกว่าสองตัวตัวเดียวนะครับ นี่ครับ ทุกคนดูไหมหมึกศอกตัวมันอย่างนี้ครับ นี่ครับหมึกศอกตัวมันอย่างนี้ตัวเป็นศอกอย่างนี้นะครับนี่หมึกศอก
จ๊ะเอ๋
โอเคเอ๊ะเด้
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋คู่นะครับคู่นะครับคู่นะครับ
นี่ มีคู่นะครับ เดี๋ยวนะครับ
อุ้ยตัวอันนั้นเขาเรียกอะไรพี่จอนเรียกหมึกศอก
เดี๋ยว
เรียกว่าอะไรอันนี้หมึกศอกอันนั้นหมึกคู่
เดี๋ยว
ป๋า
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยนี่หมึกคู่
โอ้ยหมึกคู่เหรอเดี๋ยวทางโน้นน้องก็ได้หมึกคู่อ่ะ
โทษครับ
ส่งไปด้วยส่งไปด้วย นี่แต่ว่าตัวเมียนะฮะตัวเมียเอาส่งมาแล้ว วันนี้ Jord Seaman มาเล่นกับน้องหมึกกันอยู่เนี่ยครับ น้องหมึกนะไม่ใช่ตูดหมึก <laughs> ทุกคนรู้จักตูดหมึกไหมครับตูดหมึกคือตูดแหลมหรือตูดดำอันนี้ผมยังอธิบายไม่ได้นะ แต่ที่รู้ๆน้องหมึกตัวนี้น้องหมึกจริงๆนะ โอ้ยตัวนี้มันหมึกช็อตนี่หว่า เนี่ยหมึกช็อตนะครับที่ว่าลงไปอยู่ในแก้วน้ำจิ้มนะครับ ลงในอยู่ในแก้วน้ำจิ้มแล้วก็ ลงเข้าปากเลยเขาเรียกหมึกช็อต ทำไมผมรู้ว่าตัวผู้ มันดันมีหนวดเนี่ยมันล้อเลียนผมอีกต่างหากโอ้โห Jord Seaman เจอหมึกมีหนวดพวกเดียวกันเนี่ยดูหนวดผมกับหนวดหมึกอะโอ้โห ไหนโอเคเลยนะครับ คนนี้ หมึกกลางวันกลางคืนเนี่ยผสมปนเปกันไปหมดแล้วนี่ถ้าไม่ใหญ่ก็ยาวนะครับ <laughs> แต่ส่วนใหญ่ผมกลัวยาวไม่ค่อย ไม่กลัวใหญ่ใหญ่เอ้าเอาจริงหรือเปล่า แม่อยู่ใกล้หน้าหลังนี่เกทับแกอยู่เรื่อยเลยนะขออภัยนะทุกๆคนผมไม่ได้แกล้งเพื่อนนะ เพื่อนมายืนใกล้ก็ข่มซะหน่อย
มาที่แทนนาทีครับ
มาแววมาแววโอ้โห ตัวนี้แหมโอ้โห ไม่ธรรมดาเร็ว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 ถ่ายแล้ว
เดี๋ยวนะครับนี่ครับสองชุดนี่ครับ
สองตัว เอาเฮ้ยมันสองตัวนะครับท่านผู้ชมผมก็เลยต้องถือกล้องแบบนี้นะครับโอ้นี่เป็นสามตัวเลยนะนี่
อ๋อ โอ้โห
สองคนสามตัวโอเคเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้ดูนะครับ
สามตัว เป็นสองเป็นสอง
ปั๊บหน้าว่าทำไมมันหนัก มันสองตัวบวกสามนะครับเดี๋ยวนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บตัวนี้อย่าหลุดด้วยเฮ้ยนี่ยาวเฟ้ยเลยนะครับนี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับโอ้ยสุดยอดโอ้โหดูหน้าผมหน่อยนี่ โอ้โหตัวนี้นี่ยาวเนี่ยเขาเรียกหมึกศอกก็คือยาวเป็นศอกนะครับ เห็นนะครับ เนี่ยเป็นศอกนะครับ นี่โอ้มันลื่นนะครับเนี่ยเป็นศอกเห็นไหมครับเป็นศอก ยาวกว่าศอกอีกนะครับเห็นไหมครับโอ้โห นะครับผมก็ Jord Seaman นะครับวันนี้ไม่ได้ตกปลามาตกหมึกแล้วคืนนี้ก็จะอยู่อีกคืนหนึ่งพรุ่งนี้จะดำน้ำนะครับดำน้ำดูปะการังแล้วก็อาจจะมีเวลาก็หาปลามากินด้วย โอเคนี่มาดูกันนะครับตัวต่อไปบอกแล้วจอร์จไม่ได้ขี้ไก่นะขี้เป็ดเลยล่ะ <laughs> ขี้เป็ดนี่คือเหม็นกว่านะโอ้โหนี่โอ้โหนี่ครับมาแล้วเห็นไหมครับตัวใสๆยาวๆเนี่ยครับเขาเรียกหมึกศอกหมึกศอกนะครับนี่อ๋อจับไปด้วยสองตัวเลยไปโอเค
ฝาก
นี่จับคู่มานะครับ เรือใดก็ ทุกลำนะขึ้นไฟแล้วนะครับพร้อมทั้งเรือ Jord Seaman ก็ไฟก็เปิดเหมือนกันนะแต่ละลำนะเปิดไฟหมดละท้องฟ้าก็กำลังสวยงามนะครับตอนนี้เห็นไหมครับเราก็ยังไม่ยอมกลับกันนะครับมีเรือตกหมึกกันเต็มเลยเนี่ย ทุกคนดู Jord Seaman โม <laughs> รอบค่ำนะครับรอบค่ำตัวยาวนี่เห็นไหมครับยาวจริงด้วยนะครับ แม่ ตัวผู้เหมือนเดิมเพราะมีหนวดนะครับ โอ้ อ้วนบักเลยอ้วนบักเลย โอ้ อ้วนบักเลยอ้วนบักเลย สุดยอด เย้นี่ ไปอยู่ในฮาเร็มนะลูกนะไป อุ่น ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยอย่ามาขัดนิ้วพ่อสิลูกเอ้ยไป หาเนี่ยอุ๊บว้าดูนี่นะ ตัวนี้หมึกไข่นะครับ เห็นมาแต่ไกลเลยไข่มาเป็นพวงเลยนี่ ตัวเล็กตัวน้อยแต่ก็ไข่นะครับเห็นไข่ไหมครับ ไข่นี่จะอยู่ในท้องมองเห็นเลยนะขาวๆนะครับ ผมให้ดูชัดๆอีกทีนะครับนี่นี่นะนี่ไข่ที่ในท้องมันนะเห็นไหมครับผู้ชม มันกลางคืนแล้วนะเห็นนะครับสีขาวเห็นไหมครับ หมาเนี่ยนอนหนูห้ามลืมนะพี่
หวานท่าจอยครับ
โอเคมาแล้วทุกคนคอยดูนะครับตัวผู้ตัวเมีย มาแล้ว มาแล้วตัวนี้ใช้ได้หมึกไข่ตามเคยนะครับ นะตามเคยก็คือเคยนี่แปลว่ากะปินะครับ นี่ดูครับทุกคนดูครับนี่หมึกนะครับ ถึงจะเป็นหมึกไข่แต่ก็ตระกูลเดียวกันนะตัวเมียนะครับหมึกไข่ต้องนึ่งมะนาวนะแต่เดี๋ยวผมจะทำไอ้นี่ก่อนบนเรือผมจะทำหมึก ผัดไข่เค็ม คอยดูกันขอตกหมึกก่อนครับตอนนี้ หมึกก็มาเว้ย แล้วปะการังอีก
ครับ ดีแล้วเมื่อกี้
เอาโดนเหมือนกันนะ
เอาทำไงปักเลยครับปัก้เลยคุณจอร์จ
โอ ย มาปักก่อนนะครับโดนเหมือนกันโดน2
ปักเลยปักเลย
คันพร้อมกันนะครับ กินคู่นะครับกินน้าหลังด้วยนะครับแล้วก็กิน Jord Seaman ด้วยโอ้ไข่อีกแล้วนะครับเต็มท้องมาเลยนี่ของน้าหลังนี่ตัวสวยงามเลยนะครับ โอ้คลื่นก็แรงทุกอย่างแรงหมดคลื่นแรงลมแรงน้ำแรงยกเว้นจอร์จอย่างเดียวไม่แรง โอ้ยถ้าแรงด้วยนี่ชิบหายนะ โอ้ย มาแววมาแววนี่ไข่อีกเหมือนกันครับ ติดแล้วนะโอ้ติดมาหนวดยาวเฟ้ยมาเลย ถึงจะเป็นตัวเมียแต่ก็มีหนวดนะครับ <laughs> กระเทยเปล่าวะ เอาไปลงนะลูกนี่ ครับมาอีกแล้วครับตัวที่เท่าไหร่จำไม่ได้ตอนแรกก็เริ่มนับแล้วนะประมาณตัวที่30แต่ตอนนี้มันเกินแล้วก็เลยไม่นับดีกว่านี่ ก่อนทำหมึกกินนะครับนี่ลูกชายมาฝากจากเกาหลีเป็น product เกาหลีแท้นะครับบ้านเราไม่มีขายอันนี้เป็นดูนะฮะ product นี่มี รูปตัวหนอน <laughs> โอเคงั้นพี่หลังเป็นคนเปิดเอา
อ่ะเดี๋ยวเปิดลองดูหน่อยครับเราอยากลองแล้วเป็นยังไง
ลองดู ครับ เอาจานมา
เฮ้ยมันมีน้ำด้วยอ่ะลุงจอร์จเนี่ย
ก็มีน้ำมันเขาเรียกว่ามันสุกแล้วมันเหมือน
เลิกงั้นอย่างผมเทน้ำทิ้งนะ
ไม่รู้ดองน้ำเกลือมาเปล่าหรือยังไง
ก็น่าจะเป็นน้ำแร่
น้ำแร่อ๋อน้ำแร่อ๋อ
ครับผมรินทิ้งนะ
เอาแล้วแต่ผมว่าผมก็กินแต่ตัวหนอนเหมือนกันผมเอามายำกินนะ
ครับ รินทิ้งเลยแล้วกันเพราะว่าผมมองแล้วมันน่าจะเขาเรียกว่าเป็นการถนอมอาหาร
ดินทิ้งโอเค ใช่นี่ครับโอ้โห นี่น่ากินนะครับ ลองดูดิ ต้องเกลือโรยอะไรป่ะลองกินดูก่อนป่ะ
ไม่น่าจะต้องผมชิมก่อนเลยดีกว่าแบบมันเป็นยังไง
ก่อนโอเค โอเค
นี่ มันแหละ
โอเค
มัน feel เดียวกันกับไอ้ที่รถขายแมลงอะฮะ รถขายแมลงทอดก็มีแบบคล้ายๆอย่างนี้ นะครับก็เป็นน่าจะเป็นไอ้ไหมเป็นตัวอ่อนไหม
แต่ว่าถ้าปรุงแบบไทยๆเราผมยำนะหอมกระเทียมพริกไทยอะไรเงี้ย แล้วเกลือมะนาวพริกซอยฟบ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 
เนื้อมันแน่นเนื้อมันแน่นอร่อย
แล้วคลุก อร่อย
ครับใช้ได้
นะครับ นี่นะครับเราเตรียมเลยนี่ครับเชฟรับเชิญนะ ในรังฮุกอิดนะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมทำหมึกไข่เค็มนะครับ หมึกผัดไข่เค็มหรือไข่เค็มผัดหมึก
ก็ตอนนี้ไข่เค็มอยู่แล้วครับ
ไข่เค็มอยู่แล้ว
ครับ
หมึกสดๆของเรานะครับ นี่อยู่ในถังก็สดๆเป็นๆเลยเป็นนี่ครับนี่ครับเป็นๆแล้วก็เตรียมทำพวก เครื่องเคียงก่อนนะครับ
ครับ
เอาเลย โอเคหั่นของนี่ นี่ครับ เราก็ผัดไข่เค็มนี่เราเอาแต่ไข่แดงนะ โอเคนี่นะครับ ของเตรียมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมยกไปเลยตรงโน้นนะ
ได้ครับ
โอเคนี่ การเตรียมพร้อมเราก็ยกมาตรงนี้นี่
โอ้ยหมึกสดมากอ่ะ
แดงๆกันเลยมีไข่ด้วยโอ้โหโอเคนะผมจะเริ่มบรรเลงมาใกล้ๆหน่อยนะครับ
นั่นละ นั่นละ
นี
แล้วก็ใส่น้ำมันหน่อย
่ แก๊สแรงหรือยัง
ใส่แล้วครับน้ำนี่ไฟอ่อนๆหน่อย
อ้าวนี่ครับเครื่องปรุงนะครับ
เครื่องปรุงก็จะหลักๆก็จะเป็นไข่แดงไข่เค็มนะฮะใช้ไข่เค็มที่มันมีไข่ขาวเพราะว่าไอเดียมจะมันกว่า
อ้าวเหรอ
ฮะ
เอ๋นี่ไข่เค็มชายาเปล่าวะ
แล้วก็ มะเขือเทศลูกใหญ่แล้วก็นี่หอมใหญ่หั่นเป็นเต๋าหมดเลยแล้วก็ขึ้นช่ายกับพริกแดงนี่มีไม่มีก็ได้
โอเค
อ่ะวิธีการทำง่ายๆเลย
เครื่อง ลงไปแล้ว
เราจะเอาไข่แดงไข่เค็มเนี่ยกะเอานะว่าจะเอาเท่าไหร่ใส่ลงไปแล้วก็ใส่
ตอนนี้ล่อไป6 ใบนะ
ครับแล้วก็ใส่มะเขือเทศที่เราซอยละเอียดละเอียดไว้ให้มันเพื่อให้มันแบบว่าให้มันเป็นน้ำธรรมชาติแล้วให้มันมีรสชาติแบบอมเปรี้ยวนิดๆไฟอ่อนๆนะแล้วก็
โอ้ย ไฟอ่อนๆยีอ่ะขยี้ก็ได้อ่ะ
เขาเรียกอะไรนะอย่างเงี้ยเขาเรียกยีป่ะ ยีนะครับ
ยีอ่ะ อ๋อมีเคาะด้วยนะ
ไม่ครับมันติดเครื่องปรุงนะที่ใส่ก็ไม่มีอะไรมีน้ำตาลทรายกับซีอิ๊วขาวนั่นเองครับ ส่วนใครชอบชูรสก็ใส่ชูรสไปนะแต่
หิวนะเนี่ยพูดไปเล่นนี่เรื่องจริง
หิวก็หิวละเฮ้ยหิวละหิวละเฮ้ยร้องเพลงนี้ครับ
หิวละเฮ้ย
<laughs> มันจะเป็นเขาเรียกเราทำซอสไข่เค็มก่อน นี่นะฮะ
ลองคิดดูนะครับหมึกสดๆเป็นหมึกศอกที่เราตกมาได้ที่ผมให้เห็นน่ะจะๆเลยเราก็หยิบมาเนี่ยพร้อมอันนี้ก็คือไข่เค็มนะครับ
ครับ
กับ มะเขือเทศหั่นเป็นชิ้นๆลงไปยีนะครับ
หั่นเป็น ครับ
ในน้ำมันที่ร้อนนิดหน่อย
น้ำมันไฟอ่อนครับจริงๆ
ไฟอ่อนๆนะครับ
ครับไฟอ่อน
อันนี้เดือดแล้วครับ
เอาหมึกใส่แล้วปิดไฟเลยครับนั่นแหละครับ
ใส่ไป
ใส่ไปใส่ให้หมดครับ
ปิดไฟเลยครับ
ปิดไฟแล้วคนเลย
เอาหมึกสดๆนะครับ
โอ้เราลวกกับแบบเราต้องกินหมึกกึ่งดิบกึ่งสุกถึงจะอร่อย
พอเนี่ย
นั่นแหละครับไม่เป็นไรครับคนไปเลยครับคนไปเลยเพราะเรา
พอแล้วจ้ะ คนไปเลยนะ ไอเรามันแหม
คืออย่างนี้ที่
นี่เราอยู่กัน3 คนนะผมนี่ตากล้องแล้วก็กองเชียร์กองชมและกองชิมอะ
ลุงจอร์จ
ฮะ
ที่สาเหตุที่เราไม่เร่งให้มันเดือดอีกครั้งนึงอ่ะเพราะหมึกมันจะไม่หดไง
โอเค
มีเทคนิคใช่ไหมจอร์จที่เราปรุง
ใส่น้ำลงทะเล อ้าวเครื่องปรุงเริ่มแล้วนะครับ
อันนี้เราใส่น้ำตาลทรายไป
โอเคน้ำตาลทราย
นะน้ำตาลจอร์จชอบหวานป่ะ
นะ พอปรับกลางๆ
ก็อันนี้ก็ซีอิ๊วขาวก็เหยาะกะเอาว่าคือไม่ต้องเค็มมากเพราะว่าไอ้ไข่เค็มมันเค็มอยู่แล้ว
ซีอิ๊วขาว เกือบ1 ช้อนชาเท่าที่ผมกะด้วยสายตานะครับ
หนึ่งน่าจะประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะ
1 ช้อนชา
2 ช้อนชาแล้วกันนะ
อันนี้ก็ดินน้ำเสด็จน้ำเดี๋ยวก็ลงไปผัดเลยนะครับ นะครับ มีเรือมาทักก็เรือพี่จอร์ดเรือพี่จอร์ด เอาละครับ ลองชิมได้แล้วเหรอ
ครับลองครับ
อ๋อ ครับสวัสดีครับ
จอเป็นไงครับ
โอ้
จะเอาหวานหรือจะเอาเค็มหน่อย
ก้าฮัลโหล โอ้หวัดดีหวัดดี
เป็นไง จะหวานอีกหน่อยหรือจะเค็มอีกหน่อยได้
เอาชิมผมว่าเชฟต้องเป็นคนชิมจริงๆอ่ะ
ครับ
ใครอ่ะได้ยินแต่เสียงจำไม่ได้ใครเอ่ย อ๋อมีเพลงบรรเลงมาด้วย
สวัสดีครับจอร์จสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาไปไหนกัน เอาไปไหนกัน
เข้าฝั่งแล้ว
เข้าฝั่งโอ้ ไหนนะครับดูนะครับ มี
อ่ะ
เรือเพื่อนๆสมาชิกเข้ามาทักทายนะครับ อ้าว ได้แล้ว ได้แล้วใครอ่ะผมมองไม่เห็น โอ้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 มาคุยกันก่อน
มาหมึกเสร็จยังมาทีนี้เราก็ใส่หมึกเลย
เมีย ใส่หมึกครับใส่หมึกอ๋อที่นี่
ใส่หมึก โอ้ยวันนี้ผมทำซอสเยอะนะเนี่ยผมทำแบบ
เอาเยอะเหรอ
เยอะครับเนี่ยซอส
ไม่เป็นไรเรากินแทนข้าวเราจะไม่กินข้าว
แล้วเราก็ไอ้เครื่องพวกนี้เราใส่เลยเราไม่กินสุกมากไอ้พวกนี้เราจะกินแบบว่ากึ่งดิบกึ่งสุกเลยอยู่แล้ว
เรากินสุกป่ะ เอากึ่งดึก ใช่อ๋อ
นะฮะเราใส่เลยแล้วเราก็ใส่แล้วเราปิดแก๊สแล้วก็พอแล้ว
โอเคเราใส่เลย เราไม่คลุกกันหน่อยเหรอมันเข้า
เนี่ยแหละครับต้องคลุกครับ
อ๋อนึกว่าใส่เสร็จแล้วปิดแก๊สผมเข้าใจว่าไม่คลุก
<laughs> อุ้ยหล่น
<laughs> หล่นไม่เป็นไรฮะ
นี่ถ้าอยู่ที่บ้านหยิบใส่แล้ว
อ้าวนี่ผมก็หยิบใส่ได้เหมือนกันนะ
แก๊สก่อนเลยแล้วคลุกเลยครับเพราะว่าเราต้องการให้ผักมันยังแบบกรุบๆอยู่
เอา โอ้โหท่านผู้ชมดูดิครับทุกคน น้ำลายผมไหลแล้วบอกจริง ไป
โอ้ยเป็นไงครับคุณจอร์จสีสัน
ไอ ชาอยู่ไหนอะชา แช่เย็นมา ผมว่าไข่เค็มมันน้อยไปนะหมึกแม่งเยอะว่ะ <laughs> โอ้ย
ไม่น้อยครับนี่ครับอยู่ละนี่ครับพอดีพอดีครับ
ทุกคนดูครับ
นี่มึงดูน่ากินไหม
เฮ้ยเราใส่ในกระทะไม่ต้องใส่จานเรากินในกระทะเลย
นี่ไง นี่ละนี่อย่างนี้เลยครับ
อย่างนี้เลยมาดูทุกคนนี่
นี่เลย น่ากินไหม
รังฮุกอิดเจอ Jord Seaman ผมบอกเลยเอาช้อนมาหน่อยสิชิมไว้
อ่ะ
รสไม่ไหวแล้วกันเนี่ย
อดใจไม่ไหวแล้ว
เอาใจหุ้ยนี่ไข่มันด้วย
โอ้โห
ไข่ปลาหมึกหมึกไข่ด้วยโอ้โหแม่ง work กว่านี่ท่านผู้ชม
ร้อนนะร้อนนะร้อนนะ
ไม่ไหวร้อนเหรอ เออว่ะเอาไหมนะร้อนว่ะร้อนว่ะโอ้ โอ้
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยโคตรเลย อร่อยจริง
โอ้เป็นไงเราบอกแล้วว่าสูตรนี้ดีทีเด็ดเลยเพื่อนๆ
เอาช้อนเราก็ กินตอนนี้เลย
เอาเลยครับลุยกันเลย
เลย
นี่นะทำเสร็จแล้วช้อนคนละคันเลยนี่ลุยกันเลยเนี่ย
มา อร่อยโหเพื่อนๆเอ้ย ใครได้อยู่บนเรือผมตอนนี้นะไม่ต้องอิจฉานะ
งั้นเหรอ นัวนัวนัว
ขอ ธรรมดาผม ขอเบิ้ลหน่อยปะนี่นะครับดูนะครับทุกคน เขาเรียกอร่อยตาตั้ง <laughs> ยอด ได้ยินเสียงเคี้ยวกรอบๆ เรากินในกระทะบนเตาอย่างเงี้ยนะได้รสชาติเรานั่งกันบนเรือนะครับตอนเนี้ย นะ ดูนะครับ ผมนั่งอยู่กราบเรือ นะน้องเต๋อนั่งอยู่เก้าอี้อีกตัวหนึ่งแล้วหลังนั่งอยู่หน้าเตาอันนี้เตาเมื่อกี้สองเตาเราลวกแล้วเราก็ผัดทันทีกินร้อนๆนะร้อนๆอย่างนี้ต้อง กินไปเป่าปากไปแต่บอกได้เลยนะขออีกคำพูดมากแล้ว นี่ครับท่านผู้ชมดูดิ
ต้องหันกล้องไปด้วยครับ ต้องหันกล้องไปด้วยครับ
ขออีกคำขออีกคำ
<laughs> นี่
ไงครับเนี่ย
ลุง Jord กินตรงไหนก็นัวครับหมึกเราเนี่ยกินตรงไหนก็นัวนะลุงจอร์จนะหมึกเราอ่ะ
สดอ่ะ
ครับ นี่มะเขือเทศชิ้นนะ
สดจากทะเลนะบอกจริง นี่ครับท่านผู้ชมนี่ตักมาแล้วอย่างนี้ดู อร่อยมาก
สุดยอดมั้งจอร์จ
สุดยอด
เดี๋ยวผมถ่าย
ไม่ต้องกินข้าวอ่ะ
หน่อยลง TikTok หน่อยครับมาดูกันนะครับนี่หมึกผัดไข่เค็มนะว่านี่ฝีมือวันนี้ผมทำเองเลยนะครับในเรือนี่นะฮะ
ผมดู
แล้วเดี๋ยวดูลุง Jord ชิมลุง Jord ชิมหน่อย
เห็นไหม
ดูลุง Jord ชิมหน่อย วับเป็นไงบ้างครับลุง Jord
บอกเลยครับ สุดยอด คลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเป็นทริปตกหมึกแล้วมาทำกินกันบนเรือนะครับผม Jord Seaman แล้วก็น้าดังฮุกอิดน้องเต๋อนะครับน้องเต๋อโอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากที่รับติดตามชมเจอกันใหม่ทริปหน้าครับสวัสดีครับ